อ่า สวัสดีครับ <coughs> ก็พบกันอีกนะ วันนี้ผมก็จะมาเก็บโจทย์นะครับ ก็จะเป็นไอ้พวกฝรั่งขี้นกนะ ฝรั่งปากดีนะครับ <coughs> พวกนี้ถ้าเจอก็ฝากเก็บมันด้วยนะครับ ผมจะมาเก็บ PH Clan นะ หลายๆคนคง PH นี่คือไม่ถูกกับแคน Fox นะครับ ผมบอกก่อนเลยนะ ปากเสียมากๆนะครับ <coughs> อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ก็อย่างไตเติ้ลข้างหน้านะ <coughs> อ่ะ มาชมกันเลย พูดมากเดี๋ยวก็จะเบื่อกันเปล่าๆนะครับ <coughs> อ่าเดี๋ยวผมจะใช้เป็น มังกรดีกว่า มังกรอยู่ไหนวะ <coughs> อ่า ไม่ค่อยอยากใช้นะ ใช้เดี๋ยวก็แม่งก็ใส่ฮีโร่จีนมานะ อ่า นี่น้อง G ฟอนวันก็เข้ามาแล้วนะ ไม่ได้นัดกันมานะครับ G ฟอนวันนี่เคยร่วมปาร์ตี้กับเรานะ เมื่อตอน ผมอัดวอลแคนปาร์ตี้เจอกับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ เขาก็ร่วมอยู่ในนั้นด้วยนะ น่าจะเป็นคนนี้มั้งครับ G ฟอนวันศูนย์หนึ่งนะ <coughs> แต่เกมนี้ผมใช้มังกรนะ เดี๋ยวมาเก็บโจทย์กัน อ่า น้อง G ฟอนนี่ก็อยู่ข้างเราเนาะ <coughs> อืม กูยิงได้ปะวะเมื่อกี้เนี้ย ไม่ได้ทันมองนะครับ มา เงื้อไปนะครับ พี เอช นะครับ ฝากดีนะครับ ใครเจอฝากเก็บด้วยนะครับ ทุก พี เอช นะครับ <coughs> โพสต์กันในกลุ่มฝรั่งย่อยยับนะครับ ผมโพสต์เองอะเรื่องของเรื่องผมผมเจอกันหลายทีแล้วแหละ อ่า มันชอบเล่นเปิดเกาะนะ พอเราโพสต์ไป คือแคนมันแคนมันเป็นแคนใหญ่นะ เป็นแคนฟิลิปปินส์นะ แคนใหญ่สำหรับ กลุ่มกลุ่มต่างชาตินะครับ พี เอช เนี่ยบางคนอาจจะไม่รู้นะ ผมบอกก่อน ก็คือผมโพสต์มันเปิดเกาะนี่แหละ อ่า แล้วแม่งเสือกด่าเราดิ คือแบบ คือมันไม่เชื่ออะไรเงี้ย มันหาว่าเรา noob มั่ง แนบมั่ง ก็คือหาว่าเราใช้บาลอน ใช้กีตาร์ เอ็ม เอ็กซ์ ผมก็ไม่เข้าใจว่า เออ ไอบาลอนผมเข้าใจพอพอจะเข้าใจนะ เนี่ยมันก็ เชี่ยมันก็ใส่ฮีโร่จีเปลี่ยนเป็น ปืนเรนโบว์นะ พูดต่อเลยนะ เกี่ยวกับไอ้พวกแคน PH นะ ไอ้กลุ่ม เลฟานาเบส ที เอ็ม นะไอ้กลุ่มฝรั่งนะ ผมก็ยังอยู่ในกลุ่มนั้นอยู่นะ <coughs> ผมโพสทีเนี่ยแม่ง โอ้ยสัตว์มังกรอืม <coughs> ผมไม่รู้นะบางทีเนี่ย ผมตายเยอะเนี่ย ถ้าผมตายเยอะแม่งอาจจะแคปสกอร์ไปแล้วไปโพสนะ ก็คือเราไม่ถูกกันเลยนะ กับแคนนี้นะครับ หลายๆคนนะแคนมันก็คือสมาชิกมันก็เยอะนะ มันก็ลุมว่าเราอะแต่ผมไม่สนใจนะ ใครก็ตามดูเม้นผมได้นะครับ ในกลุ่มโพสต์มันนะนะ ผมก็ด่ามันยับเหมือนกันแหละ ก็คือไอ้พวกทำผิดแล้วไม่ยอมรับผิด คือมันไม่ได้ผิดหรอกครับ ก็คือมันเล่น มันไม่มีใครผิดหรอกครับ แกจงแกเจน คุณจะเปิดเกาะอะไรประมาณนี้นะ หรือว่าคุณจะอะไรเงี้ย ก็คือผมโพสต์ตามอัธยาภาพนะ อย่างที่เห็นนะ ก็คือมันเคยมีประวัติมาก่อนไง ถ้าเราใช้มันมันก็จะโพสเงี้ย คอยดักเล่นเราอย่างเงี้ย คอย แทงข้างเรา แทง เออ ขออภัยด้วย คอยแทงเราข้างหลังประมาณนั้นนะ ก็คือวันนี้เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะ โอ้ยเฮียจีฟอนมึงเก็บเรียบเลย มึงให้กูยิงกูขอพีเฮดแล้วกัน อืม นี่ไง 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 อืม โอ้โห มึงไม่แบ่งกูเลย ก็คือประมาณนี้นะครับ <coughs> ปากดีนะครับไอ้ฝรั่งพวกนี้ ไอ้ถ้าเจอ PH นี่ฝากเก็บด้วยนะครับ นี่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 ไง ปากดีนักนะมึง อืม ไอสัตว์ตายซะ <coughs> บางทีถ้า อ่า ผมพูดก่อนเลยว่า แบบบางทีอย่าง อย่างเมื่อวานผมเล่นงาน เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไอ้เหี้ยนี้ก่อน อย่างผมเล่นเมื่อวาน แค่อะไรวะ สไนเปอร์นะ สไนเปอร์นะก็เคยปาร์ตี้กับเราเนาะ ผมไม่ได้เออ ถ้าบางทียิงไปผมก็ขอขอโทษด้วย บางทีผมไม่ได้ตั้งใจ เพราะว่าเขาอยู่ทีมเดียวกับ PH เมื่อคืนนี้ก็เจอนะ PH ก็ออกล่ากับพี่หนุ่มอยู่นะครับ ก็ประมาณนั้นนะ ปากดีนะครับ ทะเลาะกันมาสองวันแล้วนะครับ ก็คือโพสทีหนึ่งมันเปิดเกาะนะ ใช้บาลอนนะ ก็คือโพสนั้นผมใช้ลูกโม่นะ เออ แม่งผมไปผมไปคนเดียวนะ ผมไม่ได้ไปกับทีม ไม่ได้วอลแคนนะ อะไรเงี้ย แม่งก็หาว่าทีมผมใช้กีตาร์ เอ็ม เอ็กซ์ มันถึงต้องใช้บาลอนนะ อะไรประมาณนั้น เออ คือมึงไม่ยอมรับ อาจจะดูสกอร์หน่อยนะครับ เกมแรก เย็ดเป็ด ก็คือ น้องจีฟอนนี่เล่นเยอะอยู่นะครับ ผมก็ยิงสิบเจ็ดตายสามนะ มันก็เจ็ดตายสิบห้าไป ก็น่าสงสารนะครับ อย่างนี้ สงสารมาทำไมนะ ทุย <coughs> อ่าเดี๋ยวจะใช้เป็นปืนนี้นะ ดี วี Carbine นะ ผมไม่อยากเล่นกีตาร์ เอ็ม เอ็กซ์ นะครับ ถ้าเล่นเป็นลำพังบารอนผมก็ไม่ค่อยเล่นเลยนะ แต่ถ้าเล่นกีตาร์ เอ็ม เอ็กซ์ นี่แม่งก็หาว่าผม noob ผมแน็กอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เล่นกันสไตล์นี้นะ แต่ขอหัวเพิ่ม damage หน่อยแล้วกัน ในเมื่อเล่นกีตาร์ เอ็ม เอ็กซ์ แล้วปัญหาเยอะ นะครับ สำหรับคนไทยผมผมไม่ซีเรียสนะผมเพราะผมว่ากีตาร์ เอ็ม เอ็กซ์ เนี่ย เป็นปืนที่ทาง ดี แอล แจกนะ ใครๆก็มีนะครับ noob มือใหม่ มือสมัครเล่นก็มีได้นะครับ ถ้าทำอีเวนต์จบ <coughs> เฮ้ยกูไม่ได้ยิงมึงนะ อืม เนี่ยแม่งก็โพสต์บางทีแม่งโพสต์หาว่าผมแอบ เออไอ้เหี้ยแล้วบางคนแม่งก็มาลุมด่าเราอย่างเงี้ย ผมก็ไม่ชอบนะ เฮ้ยมึงยิงกูทำไมเนี่ย อ่าอ่าไม่ยิงไม่ยิง ก็คือเราจะไม่ยิงกับน้อง G ฟอนวันนะ เอ้าเหี้ย สรุปยังไงวะเนี่ย เออ นี่มึงจะลองของว่างั้น อืม ไอสัตว์ตายยับเลยเหี้ย กูจะเล่น PH ไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูตั้งตัวก่อน ไอสัตว์เล่นกูเย็ดแม่เล่นกูไม่พักเลย ยามไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็คือนี่น้องจีฟอนนี่ปกติ คนนี้คือ อ่าใส่กูได้คืนละหนึ่งนะ เออได้ได้ได้ ถ้าอยากลองของนะ แต่จะกูจะยังไม่ใช้กีตาร์นะครับ เพราะ ไอ้หา PH มันอยู่นะ เดี๋ยวแม่งหาว่าผมแนบผม noob นะ <coughs> อ่า มันแอบกันอยู่นู่นหมดเลยนะสามตัวนะ เห็นไหมหัวแป๊บๆอ่า มาแล้วน้องจีฟอน อืมอืม คืนหน่อยนะน้องนะ ไอสัตว์เงื้อไป PH อืมอืมไอ้เชี่ย กูยิงมึงไม่โดนเหรอเนี่ย ไอสัตว์เจอครบ ก็ว่ากันไปนะครับ สนุกสนาน มันอยู่ไหนวะ PH นี่น่าจะใช้เป็น sniper นะ อืมโคก <laughs> จี โฟร์ นี่ก็เล่นกูไม่เลิกนะครับ ก็เล่นผมไม่เลิกนะ ก็ขออภัยนะวันนี้ที่ อ่า หลุดยาไป <coughs> มา ไหนไหนมึงแอบวะ อืม สัตว์ละหาว่ากูแอบ อืม ปากดี อุ๊ย หลบก่อนเอ้ย โอเค จีฟอน หรือว่ามึงคิดว่ากูอัดคลิปเนี่ย มึงเลยใส่กูยับขนาดเนี้ย <laughs> ก็ว่ากันไปนะครับ เดี๋ยวกูเล่น PH ก่อน เดี๋ยวใส่กูขึ้นกับมันอยู่ เออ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  มึงจะยิงกูคนเดียวเลยนะ <coughs> โอ้ยสัตว์ ข้างกูไปไหนหมดวะเนี่ย รู้สึกเหมือน เออให้ข้างผมอยู่นี่หมดเลยเนี่ย อืม <coughs> มีเสียงเครื่องบินก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ <coughs> มีเครื่องบินบินผ่านนะ เสียงดัง มากอยู่พอควร <coughs> ไหนวะ สัตว์โคกห้าวโคกซิ่งโคกซิ่งนะครับ นี่เป็นไงเรา มามา มา ดูสกอร์หน่อยนะครับ อือก็พอจะได้กลับมาคืนนิดหน่อยนะ จีฟอนก็เล่นเล่นกูไปหลายตัวอยู่นะเนี่ยกูตายเป็นสิบเลยเนี่ย น่าจะ อะไรของเขา โอเคได้ไม่เป็นไรถ้าน้องอยากลอง <coughs> คือจริงๆผมอยากจะเล่นกีตาร์มากนะใจแทบขาดนะแต่ไอ้เหี้ย PH แม่งอยู่นะครับแม่งปากดีนะครับ <coughs> อ่ะเดี๋ยวเป็น เรมโบแดนแล้วกันนะครับก็คือเลพาคอนนะ นะ PH มันยังอยู่นะครับ อีโวก็มีนะครับเนี่ย อีโวแคนไทยนะ ไอสัตว์ PH อยู่ข้างกูอีก อ่ะเริ่ม <coughs> ถ้าหยาบคายไงก็ขออภัยด้วยนะครับแต่กูขออภัยมาทุกคลิปแล้วแหละมันก็คงจะชินกันแล้วนะ นี่ตัวแรก น้องเขาก็เล่นผมนะครับ G ฟอน วันนะ อันนี้เขาเป็นแคนครับเขาน่าจะแบบ เป็นแคน G ฟอน นะ <coughs> อืม ค่อยๆเก็บนะครับค่อยๆนวดไปนะ น้องเขาก็อาจจะคิดว่าผมอัดวิดีโอละมั้ง ก็เลยจัดหนักหน่อยนะจะได้ลงวิดีโอบ้างนะครับ อ่า แต่มึงมาผิดจังหวะนะกูว่ากูจะเล่น ที เอช สักหน่อย เกมเมื่อกี้นี้ถ้าแบบมึงไม่เอากีตาร์มายิงกูเยอะนี่ กูจะเอาสกอร์ไปอวด ที เอช สักหน่อย ไอสัตว์เล่นกูอีกแล้วเนี่ย <laughs> ก็ว่าไปนะครับอย่าไปคิดมากอย่าไปซีเรียสนะครับขำๆอย่าไปหัวร้อนนะครับบางคนหัวร้อนนี่มึงวางกับดักใส่เขาแล้วนะเนี่ย <coughs> ไม่เป็นไรถ้าน้องเขาอยากลองของนะครับ ก็สนุกสนานกันไปนะครับ น้องเขาจะได้ทดสอบฝีมือตัวเองไว้ด้วย <coughs> อืมเฮ้ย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  แอบก่อนนี่นี่ไปไหนวะ จีฟอน โธ่สัตว์ไม่แบ่งกูยิงอืม ค่อยๆนวดนี่ไงสัตว์ยิงกูเลยเหี้ย เออเออใจเย็นใจเย็น <coughs> อืม มาแล้วครับวิ่งมาข้างหลังผมแล้วนะ เขาไม่เล่นตัวเปิดเกาะแล้วนะเขาจะเล่นมาเล่นผมนะแม่ง นั่นนะครับอย่างที่เห็นนะ เขาจะเล่นผมคนเดียวนะ กูว่ามันชักเถื่อนแล้วแหละ อืม กูว่ามันมีเงื่อนงำแล้วแหละนะครับเกมนี้ <laughs> อะไรวะกูไปทำอะไรให้มึงก็ ใจเย็นเนาะ โหรุนแรงยัง ใครวะยิง <coughs> ไหนวะไหนวะนี่นี่มา มา มา เดี๋ยวรอพี่เฮดออกก่อนนะน้องนะ <coughs> เฮียกูยับหรือเปล่าวะในเกมนี้กูอ่านสกอร์ไม่ออกเลยเนี่ย <coughs> อะไรแล้วจะเล่นกูคนเดียวเลยนะมึง อืมค่อยๆนวดไปนะครับ อย่าไปตื่นเต้นกับเกมนะครับ ดูสกอร์กัน อ่ะสิบเจ็ด ตายหก PH ออกไปแล้วนะ ไอ้ฝรั่งขี้นกก็ออกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้ามันดูคลิปนี้ก็ ให้มันไปพิจารณากันเอาเองนะความเก่งของพวกมัน <coughs> อ่ะมาจีฟอน ทีนี้เป็นเรื่องระหว่างเราแล้วแหละ อ่า กีตาร์ เอ็ม เอ็กซ์ นะเดี๋ยวหาก่อน แชร์ <coughs> ผมไม่ค่อยอยากจับหรอกจับแม่งเดี๋ยวแม่งเถื่อน <laughs> ก็หยอกล้อเล่นกันนิดหน่อยนะครับกับคำพูด <coughs> มามา ไป ไปเป็นไงเรา ตัวแรกไปแล้วนะครับ จี โฟร์ <coughs> แอบก่อนนะ <coughs> มาต่อ นี่โคกโคก เห็นแวบๆไหนวะ มีซองผู้ดีด้วยนะครับ กระตุกหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ <coughs> อัดไปด้วยเล่นไปด้วยนะ อืม อืม ข้างกูมึงยืนทำอะไรวะเมื่อกี้นี้ เฮียมึงไม่ยิงมันวะ อืม จีฟอนนะครับ มาอีกตัว เอ้ย เฮียใครยิงวะ กูว่าจะขอหน่อย ใช่ไหม ไม่ใช่นะตัวนี้ อุ้ยสัตว์ตกใจเลย เหี้ยมาข้างหลัง อืมผู้ดีอ่ะเมือง ไม่ค่อยอยากจับนะครับ เมื่อกี้นี้ถึงว่า PH ออกผมจับเลยนะ ก็ว่ากันไปนะครับ น้องจีฟอนเขาก็ เล่น เอ็ม เอ็กซ์ มาแทบทุกเกมนะ อืม โดนตายไหม สัตว์แอบอีก เฮ้ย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  ตายดีสัตว์แบตก็เตือนจะหมดอีก <coughs> ใครวะเนี่ย <coughs> อืม สองผู้ดีนะครับ <coughs> เออ วิดีโอนี้เดี๋ยวผม จะขออนุญาตตัดตัดนะครับ อ่า เพราะผมตั้งใจว่าจะเอาลงอยู่แล้วนะ เพราะว่ามีเจอ PH นะครับ จะตัดนะครับ ไม่รู้ว่าจะเล่นกันยาวขนาดไหนนะ แต่สำหรับ ทาง PH ก็ได้ออกไปแล้วนะ แต่ผมกับน้องจีฟอนนะครับ นี่เป็นไงเรา เออ เป็นไงล่ะ เห็นพี่เล่นกีตาร์แล้ว เป็นไง เหี้ยแล้วนี่ฟรีชิบหาย <laughs> เดี๋ยวน้องอาจจะว่ากันเอานะครับแบบพี่นี่ขี้โม้ว่ะ <coughs> มันยาวนะครับวิดีโอนี้นะครับ อืม อืม ไอสัตว์โดนซองผู้ดี นี่ไงจีฟอนเหรอมาสองผู้ดีมา มา มึงมา มึงมา อ่ะ เดี๋ยวดูสกอร์หน่อยนะครับ อ่า นี่ไง กดไปยี่สิบสองใต้สามนะ น้องจีฟอนก็ยิงไปสิบตายสิบเอ็ดเนาะ โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับวิดีโอนี้